สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์ทุกๆท่าน วันนี้ก็พบกับ พระสมเด็จวัดระฆัง อันนี้เป็นสีแดงนะครับพิมพ์กวนอู พิมพ์ใหญ่ ฐานแซมใหญ่นะครับ ซึ่งพิมพ์นี้ก็หายาก มีน้อยนะครับพบน้อยมาก มีเส้นนิสีธนะหนึ่งเส้นแล้วก็เส้นบัวลูกแก้วหนึ่งเส้น ก็หูเป็นแบบหูคนนะครับ เป็นยุครัตนโกสินทร์ ส่วนด้านหลังนั่นก็เป็นลายไทยเถาวัลย์นะครับเถาไม้ สีแดง น่าจะเป็น ชุบน้ำว่าน หรือ ว่านสบู่เลือดอะไรทำนองนั้นนะครับ หรือเรียกอย่างนึงว่าพิมพ์ใหญ่ พิมพ์เนื้อแดงกวนอูนะครับ สีก็แดงตาม มีแคลไซต์นะครับทำให้สีแดงนั้นจางไปได้ มวลสารต่างๆก็ ครบครันนะครับผงพุทธคุณ สีขาวก็เห็นปะปาย รอยยุบรอยแยก รอยยุบรอยแยกนะครับขอไป มวลสารต่างๆ นี่เป็นลายเถาวัลย์นะครับ แบบไทย เป็นลายไทย ซึ่งก็ มีอายุมากนะครับ มวลสารต่างๆก็ มีให้เห็น แคลไซต์ อายุ150 ปีก็มีแคลไซต์ขึ้นนะครับเป็น ประปราย สมเด็จวัดระฆังเนื้อแดงกวนอู พิมพ์ฐานแซมใหญ่นะครับ ก็พิมพ์นี้ก็หายากมาก เพราะว่าสร้างน้อยนะครับ ด้านหลังเป็นลายเถาวัลย์ ก็ สวยงามครับ วันนี้ก็ ต้องลา พ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์ทุกท่านไว้ก่อนนะครับ ก็ ช่วงหน้าก็อาจจะมีอีกหลายๆพิมพ์นะครับที่จะนำเสนอกันต่อไป วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ